ถ้าคุณกำลังมองหาโน้ตบุ๊กสักรุ่นหนึ่งที่ทำงานได้หลายชนิดหลายอย่างในตัวเดียวกัน ได้ทั้ง content creator ได้ทั้งงานออฟฟิศได้ทั้งตกแต่งรูปตัดต่อวิดีโอ ต้องตัวนี้เลย Lenovo IdeaPad L3 ราคา สองหมื่น บาทเท่านั้น Lenovo ตัวนี้นะครับ เป็น Lenovo IdeaPad L3 ตัวนี้ดีเลยทีเดียวนะครับ สีเป็น Platinum Grey นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ สีสันสวยงามนะครับ นี่ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ สวยงามเลยทีเดียว เรามาว่ากันที่สเปคเครื่องของ Lenovo IdeaPad L3 รุ่นนี้อ่า Lenovo IdeaPad L3 รุ่นนี้มาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Gen สิบเอ็ด ตัวใหม่ล่าสุดเลย ตัวนี้แรงอ่าการ์ดจอที่ให้มานะครับ เป็นการ์ดจอ on board เรียกว่า on ซี พี ยู ดีกว่า on ซี พี ยู เป็นการ์ดจอ Intel Iris Xe การ์ดจอตัวนี้อ่า Intel เคลมว่าสามารถตัดต่อวิดีโอได้ แบบไม่มีปัญหาไม่ต้องใช้การ์ดจอแยกก็ตัดต่อวิดีโอได้ เล่นเกมได้บ้างนิดหน่อย
Okay.
อาจจะเกมที่กราฟิกไม่สูงมากแบบนี้โอเคใช้ได้ แต่ถ้าท่านเอาไปทำงานตัดต่อวิดีโอแต่งรูปเป็น content creator อยู่แล้วทำเป็นยูทูบเบอร์อยู่แล้ว ตัวนี้สบายเลย ตัว Storage ของเครื่องเป็นตัว SSD สองร้อยห้าสิบหก เอ็ม ดอท ทู จะได้เรื่องความเร็วแน่นอน ในเรื่องการเวลาท่าน Rander ภาพ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งเป็นภาพวิดีโอ ไม่ต้องกังวล รอไม่นาน Ram เครื่องนี้ให้มาแปดกิกเป็น RAM DDR4 ตัวนี้สามารถอัปเกรดได้สูงสุดคือ สิบสองกิกตัวเครื่องเนี่ยลักษณะของ
Okay.
Ram คือเป็น Ram on board มาแล้ว สี่ แล้วก็มีสล็อต Ram ให้หนึ่งสล็อตใส่มาให้แล้ว สี่กิกรวมเป็น แปด ตามที่บอกไปแล้ว แต่ว่าถ้าต้องการได้ สิบสอง ก็คือจะต้องถอดตัว สี่กิกออก แล้วก็ใส่ตัว แปด เข้าไปก็จะรวมได้เป็น สิบสอง พอดี เป๊ะๆทำงานได้สบายลื่นไหล แบตเตอรี่ที่ให้มาเป็นแบตเตอรี่ขนาด สาม เซลล์ ใช้งานได้ประมาณถ้าตามสเปคก็คือ สาม ชั่วโมงโดยประมาณ
Okay.
แล้วก็เครื่องนี้มาพร้อมกับ Windows 11 Home ของแท้มากับเครื่องเลย ถ้าใครอยากใช้
Wow.
Windows 11 ไม่ต้องไปซื้อ Windows ครับ ซื้อเครื่องนี้ไปใช้งานก็จะได้ Windows 11 ไปใช้ด้วย โน้ตบุ๊กตัวนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว เป็น Full HD นะครับหน้าจอ IPS 60Hz ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความละเอียดก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควร ตรงขอบจอด้านบนมีกล้องเว็บแคมไว้ให้ จะมีตัวชัตเตอร์นะครับ เลื่อนเปิดปิดได้ ก็ระวังมันนิดนึงเวลาใช้งาน ก็ดูมันนิดนึงว่าในในกรณีที่ภาพของกล้องมันไม่ขึ้นก็ดูว่ามันปิดอยู่หรือเปล่า มาว่ากันที่ตัวพอร์ตของเครื่อง ทางด้านซ้ายมือของตัวเครื่องจะมีพอร์ตชาร์จสำหรับเสียบอะแดปเตอร์หนึ่งพอร์ต มีพอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า ที่เป็นพอร์ต แลน เสียบใช้เสียบสายแลนเพื่อเล่นเน็ตหนึ่งพอร์ต มี เอช ดี เอ็ม ไอ พอร์ตเพื่อออกไปต่อจออีกจอหนึ่งได้ มีพอร์ต ยู เอส บี ที่เป็น Type A สอง พอร์ต มีพอร์ตเสียบหูฟัง สามจุดห้า ให้มาด้วย แล้วก็ ถัดมาก็เป็น ยู เอส บี Type C ให้ใช้งานครบครันเลยทีเดียวในพอร์ตด้านซ้ายข้างเดียว พอร์ตทั้งหมดจะอยู่ด้านซ้ายทั้งหมด ด้านขวาจะไม่มีแล้ว ด้านขวาจะเป็นตัวล็อกเฉยๆตัว
Okay.
Kensington Lock เพื่อล็อกใช้งานกับโต๊ะไม่ให้เครื่องตกหล่น แล้วก็ทางด้านขวาของตัวเครื่องนอกจากตัวล็อกแล้วก็ยังมี ดี วี ดี ให้ด้วย เดี๋ยวนี้โน้ตบุ๊กหลาย ๆ รุ่นก็อาจจะไม่มีแล้ว แต่รุ่นนี้ยังมีให้อยู่สำหรับท่านที่ยังอยากใช้งานแผ่น ดี วี ดี อยู่ ก็ใช้งานได้เลย ตัวคีย์บอร์ดมาใหญ่โตเลยทีเดียวนะครับ ก็สามารถใช้งานได้สะดวกปุ่มใหญ่พิมพ์ง่าย แล้วก็ตัว touchpad ก็ขนาดกำลังดีใช้งานได้คล่องมือ แล้วก็มีลำโพง อย่างนี้จะมีลำโพงซ้ายขวาอยู่ แล้วก็ตรงช่องนี้จะเป็นช่องอาระบายความร้อนสำหรับการรับประกันของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ รุ่นนี้รับประกัน สอง ปี เป็นการรับประกันแบบ On-site Service ซ่อมให้ถึงบ้าน
Okay.
ทีนี้ไม่ต้องกังวลเลยเวลาใช้งานแล้วเครื่องมีปัญหาเรียก Lenovo เข้าไป On-site Service ได้ และที่พูดกันมายืดยาวเรื่องสเปค เรื่องความน่าใช้งาน จากที่บอกไปในตอนต้นคลิปแล้วว่ารุ่นนี้ราคา สองหมื่น ก็ สองหมื่น จริง ๆ รุ่นนี้ขายกันอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สองหมื่นหนึ่งพัน มีทอน ราคาไม่แพงกับสเปคได้ไประดับนี้ หลังจากที่พูดไปทั้งหมด โดยสรุปว่าโน้ตบุ๊กรุ่นนี้เหมาะกับใคร ผมแนะนำอย่างนี้โน้ตบุ๊กรุ่นนี้ถ้าจะเอาไปใช้งานออฟฟิศทั่วไปกับคนทำงาน work from home สบายมาก เอาไปใช้ได้เลยด้วยราคาที่จับต้องได้สบาย
Okay.
นักเรียนนักศึกษายิ่งเหมาะ เพราะว่านักเรียนเรียนหลายอย่างเรียนทุกอย่างจะเรียกว่าเรียนทุกอย่างก็ได้ เรียนตัดต่อก็เรียนเรียนออฟฟิศก็เรียนตกแต่งภาพตัดต่อวิดีโอเรียนหมดเอาไปทำงาน content creator ทำงานมัลติมีเดียทั้งหลายที่ตัวเองต้องการได้เลย ก็จะเหมาะกับแบบนี้
Okay.
แต่ถ้าจะเอาไปเล่นเกม อาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่ ยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ก็อาจจะต้องไปเลือกรุ่นอื่น ถ้าจะเล่นเกมจริงจังเอาไปไป stream เกมเลยอะไรเงี้ยอาจจะต้องมองไปที่รุ่นที่มันสูงกว่านี้หน่อย บอกได้เลยนะครับว่าโน้ตบุ๊ก Lenovo IdeaPad L สาม ตัวนี้ตอบโจทย์คนหลาย ๆ กลุ่มหลาย ๆ ระดับมาก ถ้าสนใจมาสอบถามได้ที่ Rayong OA ตามลิงก์ที่จะขึ้นให้ว่าเรามีช่องทางการติดต่ออะไรบ้าง เดี๋ยวขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ในคลิปสำหรับวันนี้การรีวิวโน้ตบุ๊ก Lenovo IdeaPad L สาม ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวมีโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ ๆ รุ่นอื่นที่น่ารีวิวเดี๋ยวเราเอามาให้ดูกัน หรือท่านใดอยากให้รีวิวโน้ตบุ๊กตัวไหน หรือรีวิวอุปกรณ์ ไอ ที ตัวไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อน โย่ <laughs> จบ